โอเคครับ ได้บอลเบอร์สิบเอ็ดอุ้ย ชานมไข่มุก ส่งลังเสียนนท์ เกี่ยวตัวจับได้ไหมใจ เข้าข้างทันที อยู่ออกไป คู่นี้นะครับเป็นคู่ที่สิบสามนะครับ คู่ที่สิบสามนะครับ ทรงพลังเสียนนท์กับบุรพาเจ๊ก้อยชานมไข่มุก เจ๊ก้อย มี ยังยิงกันอยู่ขณะนี้เอาบอลเข้ามาตรงกลางได้ไหม มามีพื้นที่ครับโยนไป บุรพา เปิดชานมไข่มุก อยู่ที่ เสียโดนนั่ง ชานมชานมไข่มุก แต่ก็บอลยังเสมอกันเดิมครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เจ๊ก้อยชานมไข่มุกกับทรงพลังเอ็กเซียนนท์
มันมีเชือกไหม
จุยเจ๊ก้อยหัวโอ้ยไม่เป็นผลครับโอ้สามประตูประกบไม่ได้ ก็บอกยังศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับในคู่ที่สิบสาม เสียนนท์ขุกมาเสียนนท์ได้บอลครั้งหนึ่ง ชานมเจ๊ก้อยชานมไข่มุก
มันเหลืออยู่ไหม ตัวก็เยอะอยู่
ในลูกยิงปานครับนอกกรอบ
ตกเขียววะ
เสียนนท์ ซัดลูกนี้โดย ออกมาแล้วครับลูกนี้โอ้ย ขยับเสียก่อนครับกับผู้ตัดสิน แต่แล้วหนึ่งเหลืองครับหนึ่งเหลือง หนึ่งเหลืองครับ เอาใหม่ครับ เสียนนท์ ออกมาแล้วโอ้ยเฉย เกือบเกือบเป็นประตูครับเกือบก็ได้แค่เกือบ เสยคานครับเสยคาน ไปทันกันเลย ผู้รักษาประตูเจ๊ก้อย เจ๊ก้อยโดยกัปตันทีม ชิปเข้าไปเข้าสองผู้รักษาประตูของเสียนนท์ ผู้รักษาประตูยูนแรงนาที ชานมไข่มุกเจ๊ก้อย มองพื้นที่จะไปจะไปเอง ชิปบอลมา เจ๊ก้อยชานมไข่มุกเสียนนท์ ได้ทุ่มครับ โอ้โห เสียนนท์ลูกนี้ ขบวนแก้มเหมือนเดิมนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ในคู่ที่สิบสาม ยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาที เจ๊ก้อย โอ้โห เบียด ใช้อกครับบอลลงพื้นสวยครับสวยลูกนี้ ไล่เร็วๆทันทีเบอร์สองเข้าเท้า หักเขาออกเข้าไปเลยเป็นประตูแล้ว เป็นประตูจนได้ โอ้โห
เฮ้ยมันบ่เมื่อยเลย มันบ่เมื่อยแล้ว
เสียนนท์ครับต้องเสียรูปเสียทรงให้กับ บูรพา ชานมไข่มุกเจ๊ก้อยชานมไข่มุก หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ คุณเทิดช่วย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 เปลี่ยนสกบอร์ดให้หน่อยครับคุณเทิด เทิดดี ยิงดอเลยทีเดียว ได้เตะจากมุมธงครับจากสามเหลี่ยม ถีบออกมาได้เร็วเร็วทีเร็วเร็วทีครับหาเข้ากลางได้ไหมหาเข้ากลางมีเพื่อนเต็มยืนรอยืนรอยืนรออยู่แล้วโอ้ยบอลไม่เป็นใจครับ โอ้ ออกข้างไปซะก่อน
แดงแดงให้มันกดปุ่มส่งเนี่ย เว้ย
ทีก้อยครับ เบอร์สิบเอ็ด เบอร์สิบเอ็ด มีพื้นที่ครับพื้นที่ แย่งชิงกันอยู่ตรงกลางสับขาหลอก มาที่ศูนย์หน้าบ้างศูนย์หน้าต้องเร็วเร็วเร็วทันทีครับเร็วทันที อย่าให้หลุดอย่าหลวมอย่าโดตรงตัดสินใจโขกทิ้งไปเลยครับ โขกออกหลังไป การตัดสินใจเร็วของนักกีฬา โอ้ ลูกนี้วอลเล่เต็มๆครับ แต่ไม่ตรงกรอบ ผู้สาประตูเสนนท์ มีพื้นที่ครับแต่งมีพื้นที่มีโอกาสมีจังหวะโอ้ยใส่ก้อยครับใส่ก้อยไปหน่อย ไปตรงกรอบครับ เจ๊ก้อย นำบอลมาวางครับชานมไข่มุก เสียนนท์ บิดที่เบอร์สองหมายเลขสอง เสียนนท์อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย ตรงนี้ครับ กลัวเพื่อนเติมไม่ทันฉีกทิ้งไปเลย ฉีกข้างไป ยอม ยอมให้เป็นลูกทุ่มของ เจ๊ก้อยชานมไข่มุก ต่อลูกส้นครับต่อลูกส้น โอ้ย มันจับบอลห่างเกินไป จับบอลห่างตัวเกินไป เลยเสียลูกเสียทรงเจ๊ก้อยอีกครั้ง เจ๊ก้อย มาจากมาติดที่เบอร์หมายเลขสองของเสียนนท์เสียนนท์มีพื้นที่ครับมีพื้นที่จะไปมีพื้นที่ใจเย็นครับใจเย็นเอาติดที่เพื่อนเบอร์สิบโอ้ ยิงนกไปเลยครับ ยิงนกไปเลย เอาไหมครับเอาไหม ที่ ชานมไข่มุกเจ๊ก้อยมาที่เสียนนท์ครั้งเสียนนท์ได้บอลจังผ่านกลุ่มตรงกลางไม่ได้ แย่งชิงกันอยู่เจ๊ก้อยได้บอลครั้งตัด ผู้ตัดสินเป่าเสียก่อน ผู้ตัดสินต้องเบรกเกมนี้ หมายเลขเจ็ดของเสียนนท์ทุ่มเข้าไปเจ๊ก้อย ชานมไข่มุก มีนาเติมครับสูน่าเติมแล้ว จับบอลห่างตัวนิดนึงบอลกันดินกันนอนยิงไปแล้วลูกโอ้โห super save ครับซูเปอร์ปัด บอลข้ามทางไป ถ้าลงถ้าเกี่ยวลงนิดนึงก็มีโอกาสครับเป็นผล ได้ แต่จากมุมมุมธง จากสามเหลี่ยม ลูกเตะจากมุมธงครับจากสามเหลี่ยมคิกคอร์เนอร์ ของเจ๊ก้อยชานมไข่มุกโอ้ไหลมาเข้าซองผู้รักษาประตูพอดี ผู้รักษาปล่อยบอลเร็วทันที ผู้ตัดสินเป่าเสียก่อนครับลูกนี้ ลอยมากลางกับขวา ปอดมา โอ้ยใส่ก้อยครับ <laughs> ห่างจาก ห่างจากประตูมากเลยทีเดียว เจ๊ก้อยได้บอลครับมีพื้นที่ครับพื้นที่ว่างจ่ายบอลมาตรงศูนย์หน้ามีพื้นที่ บางครับบางออกออกสนามไป ชานมไข่มุกได้ที่มุม เล่นกันสั้นๆครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียนนท์เสียนนท์เร็วทันทีเร็วเลยโอ้ยเจ๊ก้อยชานมไข่มุกกลัวเพื่อนเติมไม่ทันก็ฉีกออกข้างไป บอลออกข้าง เจ๊ก้อย ชานมไข่มุกได้บอลเขี่ย สั้นๆมาให้กับเพื่อน กลับขวา จับบอลแค่นึงเร็วเลยทันที เร็วเลยทันที เพื่อนต้องเติมจิบอัพเพื่อนเติมโอ้ กลัวไม่ทันครับ ทิปออกไป ยอมเสีย เตะลูกโทษครับลูกนี้
เอาไปดีๆเด้อมึง ได้อีกแปดนาที
ทุ่มมา เจ๊ก้อย เบอร์สิบเอ็ดครับเบอร์สิบเอ็ดไหลไปที่กราบซ้ายเกี่ยวบอลเข้าตรงกลางเคาะบอลเบาๆเจอเสียนนท์แย่งไปก่อนมาที่เจ๊ก้อยชนงไข่มุก เจ๊ก้อยยิงยาวยิงยาวโอ้ สกบอดสกบอดไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ครับ ชานมไข่มุกได้บอลข้างในพลิกด้านหลังหลอกออกตรงนี้หลอกไม่ผ่านครับหลอกมันผ่านเสียนนท์มาที่เป็นหลังเจ๊ก้อย เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดให้กับเพื่อนเบาๆเคาะให้กับเพื่อน เคาะมากลับมา ยิงไกลเลยทันทีโอ้ติด ติดเจ๊ก้อยชานมไข่มุกกระเด็นกระโดดออกไป เอี่ยวตัวสับอีกครั้งติดที่เสนน ได้ทุ่มครับทุ่มไกลเลยทีเดียวโอ้ยโอ้ยวันเล่เต็มข้อเลยทีเดียวครับ แต่ไม่ตรงกรอบ ผัดกระลุกผัดกระรับครับคนละครั้งคนละที ผู้สาประตูยืนบอลลอยโด่งมา เจก้อยครับเจก้อยว่าไงลาได้ได้แล้วลูกนี้จะไปเองหรือจะโอ้ยเร็วเลยครับ บอลยังไม่ออกยังเล่นได้อยู่ ผู้ตัดสินยังไม่เป่า ต้องโอ้ยดีครับดียืนถูกจังหวะถูกตำแหน่งพอดี เจ๊ก้อยมีพื้นที่ครับพื้นที่ว่าง ชานมไข่มุก เสียบอลมาติดที่เสียนนท์ติดที่เสียนนท์เสียนนท์ได้บอล ผู้ตัดสินเป่าเสียแล้ว มี มีนักบอลเจ็บอยู่หนึ่งท่านนะครับต้องดูอาการ ทีม เสียนนท์นะครับเสียนนท์บาดเจ็บ ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้นะครับ เอ้ยกล้าเล่นแล้วกันครับกล้าเล่นแล้วกันเสียนนท์นี่ กล้าเล่นเหลือเกิน เป็นคู่สิบสามครับของอาทิตย์แรก คู่ที่สิบสาม เจ๊ก้อย ไข่มุก มีโอ้มาจากด้านหลังครับแย่งกันอยู่นี่เลย ยังมีตัวห้อยอยู่ เจ๊ก้อยชานมไข่มุกยังมีตัวห้อยจากด้านหลังโอ้ยลื่นลื่นครับลื่นขออภัย ลื่น ต่อไป ตัดบอลเข้ากลางให้หมายเลขเจ็ดของเจ๊ก้อย ติดที่เสียนนท์ เจ๊ก้อยมีพื้นที่ครับต้องย้อนหลังย้อนไปทางครับทางด้านขับซ้าย โดยมาโอ เปิดประตูจนได้โอ้โห โอ้โห สกอร์ครับ เสมอกันแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งลูกสักครู่ครับไม่น่าจะเป็นแต่มันเป็นไปแล้วนะครับอะไรอะไรก็ไม่แน่นอนลูกบอลลูกกลมๆนะครับสามารถทะลุเข้าได้ทางซ้ายทางขวา โอ้โห คลายคลายความกดดันของเจก้อยนะครับ เจก้อยชานมไข่มุก เสมอกันแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง บอลออกข้างไป จะได้ทุ่มโดยทีมของเสียนนท์ ส่งพลังเสียนนท์ครับ ส่งพลังบวกเสียนนท์เอ็กเสียนนท์ ทุ่มมา เสียนนท์นนท์ในทุ่ม ผู้ตัดสินเป่าลูกนี้เจ็บนะครับ เจ็บผู้เล่นของเจ๊ก้อยชานมไข่มุก ลุกขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ครับ มองจุดที่จะวางบอลอยู่เบอร์สิบสามวางบอลออกมาจากแกงโอ้อันตรายครับอันตราย ไม่ออกครับโอ้ยออกไปแล้ว เบอร์สามของชานมไข่มุกในทุ่ม ทุ่มไกลเหลือเกินโอ้โขก ออกหน้าไป เสียนนท์ทะลุทะลวงไป เรื่อยเจอตู้กลับเดียวทันที เจอเจ๊ก้อยครับชานมไข่มุก ฟุตบอลถูกคู่นะครับคนดูก็ถูกใจ เสียนนท์ มองพื้นที่จะวางบอลแล้วครับตอนนี้ มองที่จะวางบอลไปแล้วครับไปตอนนี้เสียนนท์ต่อหลังมาต่อลูกส้นหลังมาสวยครับโอ้ยเข้าซองผู้รักษาประตู หมายเลขเจ็ดของ ก้อยชานมไข่มุก หมายเลขยี่สิบสองของเสียนนท์ มีพื้นที่ครับมีพื้นที่ว่างเยอะเลยทีเดียว ปล่อยบอลออกจากเท้าสู่เท้า ตัดมาที่ชานมไข่มุก ตัดมาที่เบอร์สิบเอ็ดของเจ๊ก้อยชานมไข่มุกหลอกลูกนี้หลอกผ่านหรือไม่โอ้ ดีครับที่ผู้รักษาประตูยืนถูก ตำแหน่งเสียเหลือเกิน โอ้โห เจ๊ก้อยในทุ่มครับชานมไข่มุกทุ่มไปโคกลูกนี้โอ้โห คู่ต่อไปครับ เมืองน้ำเขียวกับพี่ของขวัญน้องใบเฟิร์น นะครับคู่ต่อไปครับ เมืองน้ำเขียวกับพี่ของขวัญน้องใบเฟิร์นครับเชิญเลยครับเชิญเลย คู่ต่อไปครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ลูกนี้กึ่งกลางสนามเลยทีเดียว ของเสียนนท์ เสียนนท์ครับเสียนนท์ขออภัย
พี่อามอย่าข้ามนะ ต้องให้พี่หนุ่มนั่น
โยนไปโอ้ยสูงไปครับสูงไป ไม่ได้ผลครับสูงไปข้ามคาน เสียงนกหวีดผู้ตัดสินดังขึ้นก็ปรากฏว่าหมดเวลาแข่งขันครับแต่ว่าเสมอกันไปคนละแต้ม
คู่นี้เสมอกันครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
คนละแต้มครับเสมอกันไปคนละแต้ม